นี่โอ้โห สวยงามเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านนนทบุรีแล้วนะคะ อันนี้คือมะพร้าวที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมที่จะทำส่งลูกค้านะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นลักษณะพร้อมทานนะคะ อุปกรณ์ก็จะต้องใช้เขียง แล้วก็มีดคมๆนะคะ นี่อันนี้เราเลือกใช้กีวีนะคะ ขนาดประมาณนี้เหมาะมือมากนะคะ เพื่อในการจัดเตรียมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูวิธีการกัน โอเค เริ่มวิธีการนะคะ เราจะหั่นที่ด้านหัวจุกก่อนนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาที่ด้านก้น มีดคมๆนี่ก็จะง่ายหน่อยแต่ต้องจับลูกให้แม่นนะคะ จับให้แน่นเลย อย่าให้มันดิ้น เสร็จแล้วก็จะเป็นเริ่มเป็นแหลมๆ พอลูกค้าซื้อไปก็จะง่าย พอเอาไปถึงก็สามารถเอามีดเคาะตรงช่วงกะลาด้านบนนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ทานได้เลย นี่นะคะเสร็จแล้วนะ ง่ายดาย ง่ายมากเลย ไม่ยากนะคะ อันนี้ก็สามารถวางได้ ไม่ ไม่หกล้ม ไหนลองวาง อ่า วาง นี่ โอเค สวยงาม อืม เห็นแล้วก็ เยอะอยู่รอบนี้ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ น้ำหวาน ชื่นใจ อันนี้มีลูกค้าออเดอร์มา พอสมควรเลย
อืม
ทวนกันอีกรอบ
หอมยันเปลือกอะ
เนาะ
ได้กลิ่นหอมเลย
สังเกตก็คือถ้ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยขณะที่เราปอกเนี่ยเขาจะมีไอ กลิ่นของความหอมเนี่ยมันจะฟุ้งขึ้นมา มันเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ และอีกอย่าง ปลูกที่แปดริ้วเนี่ย ลักษณะน้ำมันจะกร่อยๆนิดๆเนี่ยก็จะทำให้ มะพร้าวมีรสชาติดีขึ้น เสร็จ ลูกที่สอง โอเคนะคะ วิธีการก็ประมาณนี้ไม่ยาก หลังจากแหลมพอแล้วนะคะ นี่วิธีเตาะก็แค่นี้เอง เอาสันมีด
มีดมันบางไป มันเหมาะกับการปอก
นี่โอ้โหสวยงามเลย
หลัง
อ่ะดื่มโชว์ไหมดื่มโชว์
อื้อหือ
เป็นไง
เบาหวานขึ้นตา
<laughs> โอเคนะคะ นี่ขั้นตอนก็ประมาณนี้ไม่ยากเลย โอ้เนื้อกำลังอร่อยเลยนะคะ หอมหวานชื่นใจ นี่นะคะ ผ่านไป ก็ได้เยอะแล้ว กองใหญ่เลย ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ หลังจากจัดเตรียมเรียบร้อยนะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ สำหรับเตรียมจัดส่งลูกค้าถุงหนึ่งเราจะใส่ห้าลูก ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็คงต้องเก็บกวาด โอเค คลิปการจัดเตรียมมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็คงจบลงด้วยเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ